สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาแชร์เทคนิคที่ขวัญใช้ในการดูแลตัวเองในช่วงโควิดหรือ New Normal ของเรานะคะ คือหลายคนขวัญเชื่อว่าต้องมีปัญหาเดียวกับขวัญคือขวัญเป็นคนเป็นสิวง่ายแพ้ง่ายใช่ป่ะหลังๆมานี้ที่ต้องใส่หน้ากากบ่อยๆขวัญจะมีปัญหากับชีวิตมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวสิวผดความร้อนการระคายเคืองนะคะยิ่งล่าสุดเนี่ยขวัญเป็น seb derm ด้วยนะคะ seb derm นั่นก็คือโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่อาจจะเกิดจากความเครียดอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็ทำให้หน้าขวัญแหกไปเลยนะคะขวัญก็เลยจะมาแชร์นะคะว่าสิ่งที่ขวัญทำในช่วง New Normal แล้วขวัญเชื่อว่ามันจะต้องเป็นไปอีกนานนะคะมีอะไรบ้างนะคะทุกคนน่าจะได้ทริคดีๆในการไปดูแลผิวดูแลตัวเองในช่วงนี้ด้วยนะคะข้อ1นะคะพกสเปรย์น้ำแร่ค่ะการพกสเปรย์น้ำแร่นะคะก็คือนอกจากทำให้เราสดชื่นแล้วเนี่ยอย่างที่2เลยที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือการระบายความร้อนออกจากผิวสิวผดเกิดจากความร้อนหรือเกิดจากการระคายเคืองจากความร้อนนะคะสองยี่ห้อที่ขวัญใช้เนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อที่แบบหาซื้อง่ายนะคะก็เป็น Eucerin Hyaluron Mist Spray นะคะแล้วก็อีกอันนึงเป็น Institute Esthederm นะคะก็จะเป็น Antioxidant ได้ด้วยนะคะส่วนอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ Instant Long Lasting Hydration แล้วก็ Soothe Irritation นะคะก็คือช่วยลดการระคายเคืองเพราะงั้น2อันเนี้ยเหมาะมากๆนะคะถ้าเกิดเป็นน้ำแร่ทั่วไปมันอาจจะไม่ได้แบบลดการระคายเคืองอะไรมากใช่ป่ะแต่เนี้ยก็คือลดการระคายเคืองได้ด้วยข้อ2นะคะให้ใช้หน้ากากผ้าอย่างยี่ห้อที่ขวัญใช้แล้วชอบมากเนี่ยจะเป็นของมิซึมิมันจะเป็นเหมือนผ้าเยื่อไผ่อะนะมันก็จะแนบหน้าแล้วทำให้หน้าเราอะไม่อึดอัดแล้วก็ลดการเสียดสีเพราะว่าหน้ากากทั่วไปมันจะมีชั้นๆใช่ไหมซึ่งชั้นๆตรงนั้นมันจะเสียดสีมันก็เลยเปลี่ยนมาใช้หน้ากากผ้าแทนก็ซักได้นะคะซึ่งประเด็นที่ข้อต่อไปที่กำลังจะตามมานะคะเป็นผลที่เกิดมาจากการใช้หน้ากากผ้าของขวัญเองค่ะข้อที่3นะคะหลังจากที่ขวัญใช้หน้ากากผ้าใช่ป่ะแล้วทีนี้มันมีปัญหาทุกคนคือปกติขวัญจะใช้พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้าของเด็กอยู่แล้วเพราะขวัญเป็นคนระคายเคืองง่ายมากนะคะจนค้นพบอีกปัญหาหนึ่งนอกเหนือไปจากการระคายเคืองแล้วเนี่ยก็คือมันหอมเกินไปค่ะทุกคนมันมาอยู่กับหน้าอย่างเงี้ยเราต้องดมกลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรอย่างงี้ที่มันอยู่ในพวกน้ำยาซักผ้าแล้วขวัญรู้สึกว่าเวียนหัวมากเลยนะคะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าที่บ้านเนี่ยมียี่ห้อนี้อยู่ซึ่งยี่ห้อนี้ขวัญจริงๆขวัญรู้จักมาเป็นปีแล้วนะคะขวัญเคยไปอีเวนต์ของเขาและคลิปเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าขวัญนะแบบได้ใช้อยู่ไหมถ้าได้ใช้อยู่จะให้มานำเสนอว่าแบบขวัญทำอะไรอยู่นะคะหมายถึงว่าใช้มันยังไงนะคะนั่นก็คือข้อ3ของเรานะคะการเลือกใช้น้ำยาซักผ้าที่ไม่มีน้ำหอมคือหลายคนจะเฮ้ยมันมีด้วยเหรอน้ำยาซักผ้าที่มีน้ำหอมนะคะบอกเลยว่ามันหายากมากแล้วก็อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่มีอยู่ในตามท้องตลาดนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะนั่นก็คือของ Seventh Generation นะคะซึ่งเขาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความอ่อนโยนการรักโลกแพคเกจจิ้งที่แบบย่อยสลายได้นะคะนี่นะคะให้ทุกคนดูตรงแพคเกจจิ้งด้านหน้าตรงนี้นะคะความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขาจะบอกหมดเลยแบรนด์เขาก็จริงใจกับผู้บริโภคนะคะเขาจะบอกว่าส่วนผสมนี้ใช้ทำอะไรอะไรนะคะแล้วด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า 97% plant based นะคะหมายความว่า 97% จาก 100% ในขวดเนี้ยนะคะ ก็คือได้มาจากธรรมชาติอีก 3% อาจจะเป็นสารอื่นๆนะคะ แล้วพลิกมาดูด้านหลังนะคะ เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยว่าสารอะไรทำหน้าที่อะไรนะคะ ซึ่งดีมากปกติอาจจะไม่ค่อยมีใครบอกโดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์ที่แบบซักผ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยบอกนะว่าเขาใส่อะไรมาบ้าง แต่เนี้ยคือบอกหมดเลยว่าใส่อะไรมาบ้างนะคะแต่ถ้าเกิดทุกคนดูนะคะ ตอนซักเนี่ยมันจะเป็นเจลใสๆเลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะ ซักหน้ากากผ้าอะไรเงี้ยออกได้ดีนะ พวกคราบรองพื้น คราบลิปสติกนะคะ ที่ติดอยู่ที่หน้ากากผ้าก็ออกได้ค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็ขยี้ๆแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ตากได้เลยนะคะ ผลลัพธ์ก็คือหน้ากากของเราจะสะอาดนะคะ คือไม่ทำให้มันมีเชื้อโรคตกค้างด้วย แล้วก็ไม่มีกลิ่นหอมที่ทำให้เวียนหัวหรือระคายเคืองได้ด้วยค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะบอกเลยว่า happy มากจริงนะ อันนี้ไม่ได้โกหกจริงๆนะว่าแบบเขาส่งมาให้หรือเปล่าถึงพูดแบบ happy คือ happy จริงๆเพราะก่อนอันเนี้ยปกติอะขวัญจะเป็นคนชอบอะไรที่มันหอมมากๆใช่ปะล่ะแล้วพอใช้อะมันโดนกับหน้าแล้วบางทีมันเวียนหัวหรือบางทีระคายเคืองนะคะ พอเปลี่ยนมาใช้อันเนี้ยพอไม่มีกลิ่นแล้วรู้สึกว่า happy ที่จะใส่หน้ากากผ้ามากขึ้นนะคะ ข้อที่4ของเรานะคะ หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะคะ ขวัญแนะนำมากๆเลยนะคะ ว่าให้ทุกคนเนี่ยล้างหน้าให้สะอาดให้ไวนะคะ หมายความว่ากลับมาถึงบ้านแล้วรีบถอดหน้ากากออกหรือว่าจะขึ้นรถแล้วรีบถอดหน้ากากออกเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ต้องรีบล้างหน้า เพราะว่าสิ่งสกปรกเชื้อโรคนะคะ มันเจริญเติบโตได้ภายใต้หน้ากากมันอบใช่ไหมแล้วมันมีความร้อนใช่ไหมคะ เทคนิคของขวัญเนี่ยหลังจากที่ขวัญได้ไปพบคุณหมอเนาะคือขวัญอะเป็นสิวแบบที่เรียกว่าเกิดจากเชื้อยีสต์นะคะ ซึ่งเป็นราชนิดหนึ่งใช่ปะมันก็จะทำให้หน้าของเราอะคันเป็นเหมือนผดๆผื่นๆนะคะ วิธีการแก้ของเขาเนี่ยคุณหมอบอกว่าสามารถใช้เซลซันนะคะ เซลซันอันนี้เลยที่เอาไว้สระผมมาทุกคน คือส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีซีลีเนียมซัลไฟด์ 2.5% weight by volume นะคะ อันนี้เขาเขียนไว้เลยว่า for dandruff tinea versicolor and seborrheic dermatitis นะคะ แปลว่าเหมาะสำหรับโรคผิวหนังที่ขวัญเป็นด้วยก็คือ seb derm นะคะ หรือถ้าเกิดใครที่เป็นสิวผดแล้วก็มั่นใจว่ามันมาจากเชื้อยีสต์นะคะ ก็สามารถใช้เพื่อคุมเชื้อได้เหมือนกัน อันนี้ขวัญใช้แล้วก็รู้สึกว่าสิวมันลด แต่ว่าผลข้างเคียงอ่ะมันอาจจะมีอาการแบบหน้าแห้งได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบโบกมอยเจอไรเซอร์เนาะข้อที่ 5 นะคะ อันนี้จริงๆมันอาจจะต้องไปพูดข้อแรกๆเนาะ แต่เอาเป็นว่าขอมาพูดข้อที่ 5 นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเนาะ พอเราไปเจออากาศร้อนเนี่ย อาการเหนอะหนะของผิวก็จะมาใช่ปะแล้วเจอแดด ผิวก็จะไหม้หรือหมองคล้ำ แล้วก็โดนทำร้ายจากรังสี UV นะคะ ด้วยอนุมูลอิสระใช่ปะขวัญก็จะแนะนำกันแดดที่มันเป็นเนื้อน้ำอะเป็นทาแล้วแบบสบายผิวนะคะ ให้หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นแบบมี oil ซึ่ง 3 ตัวนี้ขวัญใช้แล้ว work นะคะ นั่นก็คือ Q Press อันนี้ 200 กว่าบาทเองเป็นรุ่น City Shield นะคะ Fine นะคะที่เป็น sunscreen แล้วก็ The Laboratorian นะคะ อันนี้ชื่อ Violet เนาะ Antioxidant Mineral Sunscreen SPF 50 PA 4 บวกนะคะ อันเนี้ยกันแดดได้ดีบางเบาล้างออกได้ง่ายนะคะ แต่ว่ายังไงขวัญก็แนะนำให้ทุกคน Double Cleanse ทุกครั้ง คือถ้าเราทากันแดดแนะนำว่าให้เช็ดด้วย cleansing water หรือ cleansing oil ไปด้วยนะคะ ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็ดูจะ expert กับการเลือกใช้พวกเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้มากขึ้นเนาะขวัญก็ recommend นะคะสำหรับใครที่ระคายเคืองง่าย ผิวแห้งง่ายนะคะ ให้ใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์อ่ะมันก็จะอ่อนโยนกว่าแอลกอฮอล์ denature นะคะ มันก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแอลกอฮอล์แบบที่กินได้ค่ะ ที่เอาไว้ใช้ผสมในสุราอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เอามาเป็นเจลล้างมือเหมือนกัน ซึ่งสองยี่ห้อที่ขวัญใช้อยู่นะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์ hand gel ของ Sofne นะคะ แล้วก็ Meshima Labo นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ดีเลย และรู้สึกว่าใช้แล้วว่ามือไม่แห้งนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมพก hand cream คู่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราฉีดอะไรเงี้ยเราอาจจะมากลับมาทาที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าตอนกลางคืนเราก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ทาหน้าหรือทาตัวทามือไปด้วยนะคะก็ป้องกันมือลอกนะคะจบไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับขวัญขวัญเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาเดียวกับขวัญแน่นอนนะคะ ก็ไปลองเอา trick พวกนี้ไปใช้ได้หรือผลิตภัณฑ์ที่ขวัญแนะนำไปลองใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สามารถเอาไป apply ได้เลยเนาะก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ